ทุกคนจำกันได้ปะที่ลุงเดชเคยเสนอเทพนรสีห์ไปแล้วทีหนึ่งอะ วันนี้ลุงเอากลับมาใหม่ แต่เป็นเทพนรสีห์เวอร์ชั่นขากวางป่าจ้า โอ้เย่เย่ฮ่าฮ่า ช่วงบนก็ยังเป็นหนุ่มแซบอะนะ แต่ช่วงล่างเป็นกวางป่าเด้อจ้ะ แข็งแรงดุดันเหมือนเดิม keep look นักรักตัวพ่อสุดเหนียวเนึบเวอร์ชั่นนี้พี่แกปราดเปรียว วิ่งไวมาก ไม่ใช่วิ่งหนีนะ แต่วิ่งชนจ้า แถมหูไวยิ่งกว่าเรดาร์ตรวจอากาศอีกไงอยู่ไกลเป็นกิโลยังได้ยินเฉย อย่าเผลอไปนินทาพี่แกเข้าล่ะ ไม่งั้นโดนวีนจ้าฮะ แล้วทุกคนล่ะ ชอบเวอร์ชั่นไหนมากกว่า ทีมสิงโตสุดแกร่งหรือทีมขากวางโคตรพริ้ว คอมเมนต์บอกลุงหน่อยดิ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับตะไคร้ลุงด้วยนะจ๊ะ ไปละ bye bye